ครับก็ ข่าวแรกก็เป็นข่าวดีสำหรับแฟนๆ AF นะครับ นักล่าฝันที่ 1 ของทั้ง
ครับ
6 ซีซั่นจะรวมตัวกันทำคอนเสิร์ต จะรวมตัวกันออกอัลบั้มใหม่ครับ
ถูกต้องครับ
นี่นะฮะ ก็ถือว่าเป็นโปรเจกต์ยักษ์ที่พลาดไม่ได้เลยทีเดียว เมื่อสุดยอดนักล่าฝัน True Academy Fantasia Season 6 ทั้ง 6 ซีซั่นขอโทษครับผม มารวมตัวกันทำโปรเจกต์นี้ The Winners Project นะครับ พิเศษสุดๆ กับผลงานเพลงอัลบั้มชุดใหม่ พร้อมกันเตรียมระเบิดความอลังการกับคอนเสิร์ตที่จะเกิดขึ้นนะฮะ พฤษภาคมนี้นะครับ และเพื่อให้สมกับความเป็นที่สุดของทั้ง 6 ก็ร่วมกันทำถ่ายทีเซอร์โปรโมทโปรเจกต์นี้นะครับ เรียกว่าลีลาแต่ละคนนี่กินกันไม่ลงจริง ๆ นะฮะ และนี่ในวิทย์คุณเขามีการโชว์มายากลนะ เดี๋ยวชมซิมายากลเขาเป็นยังไงฮะ
นี่เล่นครั้งสุดท้ายนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะจับผิดกันได้
ทำไมเงียบกริบเนี่ย ทำไงวะ เฮ้ย เร็วด้วยอันเนี้ยอันนี้เร็วกว่ากูอีก
อะไร มือเขา
ทำไงอะ
โอ้สุดยอดนะ
ทำไงวะ
ตัวเองงงอยู่ด้วยกันยังมันขนาดนี้นะฮะแหมถ้าขึ้นโชว์บนเวทีที่สงสัยน่าตื่นเต้นน่าดูครับ
ความเป็นตัวตนอยู่แล้วแต่ว่าซิงเกิลที่เราจะปล่อยออกมาเนี่ยแต่ละคนจะมีความชัดเจนอยู่ในแนวเพลงด้วย
ใช่ครับก็จะไม่เหมือนกันแล้วอย่างในคอนเสิร์ตเนี่ยเราก็จะมี guest ของแต่ละคนด้วยนะครับที่จะเป็นใครก็ต้องอุบไว้ก่อนด้วย
ก็คือตอนนี้เนี่ยอยู่ในช่วงของการทำเพลงซะส่วนใหญ่นะครับเพราะว่าพวกเราตั้งใจว่าเราจะปล่อยซิงเกิลให้กับทุกคนเนี่ยได้รับฟังแล้วก็จะได้แบบแนวทางจะได้ชัดเจนแล้วก็พอถึงเวลาคอนเสิร์ตเนี่ยทุกคนจะแบบอินไปกับเรามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อย่างซานีนี่ได้ทำเองด้วยใช่ป่ะ
ใช่ค่ะก็มีโอกาสได้ทำเพลงเองยังไงต้องรอฟังค่ะว่าดนตรีจะออกมาเป็นแนวไหนแล้วก็แต่ละคนก็จะมีแนวทางที่ตัวเองชอบแตกต่างกันนะคะ
ผมยังไงก็ฝากนะครับสำหรับซิงเกิลของแต่ละคนในอนาคตเนี่ยนะครับคงจะช่วงประมาณพฤษภาเนี่ยนะครับคุณจะได้ฟังกันในคอนเสิร์ตใครในครั้งนี้นะครับก็เป็นครั้งแรกและน่าจะเป็นครั้งที่ ยิ่งใหญ่มากๆนะครับกับพวกเรา6คนครับยังไงฝากไปด้วยครับ
ขอบคุณครับ
สำหรับแฟนๆนะครับก็เตรียมตัวซ้อมเต้นนะฮะซิงเกิลใหม่ของพวกเขาให้พร้อมกันก่อนเพราะว่าตอนนี้เนี่ยพี่วิทย์เองเขาว่าปล่อยซิงเกิลให้ทุกคนที่ซ้อมเต้นกันล่วงหน้าแล้วนะครับผมคอนเสิร์ตนะฮะพฤษภาคมแน่นอนครับ เท่ทุกคนเลยนะครับ
แฟนคลับเตรียมตัวเฮกรี๊ดกัน
ครับ